งๆเศรษฐีดังๆ สาธุบางคนก็หกครั้งกลัวไม่เต็มใบนะสาธุขอให้ได้คนละใบขึ้นไปนะพี่เด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อนะอนุโมทนาบุญด้วยนะโอเคนะเดี๋ยวให้หลวงปู่ท่านนั่งก่อนนะใครมีกระเป๋าเปิดซิปกระเป๋ารับทรัพย์รับโชคเอาไว้นะเปิดซิปกระเป๋าไว้เพราะว่าหลวงปู่ท่านจะเมตตาโยงผ้ารับประเคนมาที่โต๊ะเพื่อรับผ้าไตรแล้วท่านจะเสกสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะทุกอย่างและทุกอย่างที่อยู่ในตัวเรานะเรานั่งอธิษฐานจิตนิ่งๆก็ได้หรือใครที่อยู่ใกล้โต๊ะก็วางบนโต๊ะก็ได้แล้วท่านจะเสกให้เนาะนะครับถือว่าท่านได้เสกรวมกันทั้งหมดเลยใครที่เคยนั่งสมาธินั่งนิ่งๆก็ได้นะครับนะจิตที่ดีจะสื่อถึงจิตที่ดีบุญที่ดีจะสื่อถึงบุญที่ดีนะครับมิฉะนั้นคุณงาม